เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกิดทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Mini World นั่นเองนะครับก็วันนี้เราจะมาทำอะไรอีกวันนี้เราจะมาสร้างสวนสนุกนะครับก็จะเป็น EP ไปนะสำหรับ EP แรกนะครับผมก็จะมาทำของทางด้านการที่แบบเราทำ รถไฟเหาะอ่ะก็มาดูกันว่าผมจะใช้ระยะเวลาต่างๆในการทำเท่าไหร่ครับวันนี้ผมก็จะพาแขกรับเชิญมาด้วยคน หนึ่งท่านนะครับก็จะเป็นวันชาวดี้นะครับเป็นคนที่ผมรู้จัก คนที่แบบค่อนข้างสนิทและเล่นเกมด้วยกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณนัทครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปขอเสียงคุณนัทนะฮะคุณนัทขอเสียงหน่อยครับคุณนัทฮัลโหลฮัลโหล โอเค ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกคุณทำรายการใหม่สักครู่อะ sorry เขาได้จากเราไปแล้วเพื่อนๆ
ยังอยู่ตอง
โอ้ยังอยู่ป่ะแล้วเราจะไปทำรถไฟเหาะกันเถอะ
ใช่
เราจะไปสร้างนะสำหรับ EP แรกนะครับก็ไม่น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับก็น่าจะเป็นการสร้างรถไฟเหาะอย่างเดียวนะมาดูกันว่ารถไฟเหาะเนี่ยมันจะวนได้ขนาดไหนตอนนี้คือแบบปูแบบกว้างมาก
ตอนเช้า
เราจะ ใช่เราจะจุดตอนเช้าก่อน
แล้ว
เดี๋ยวผมจะสร้างตอนขึ้นต้นนะเดี๋ยวให้คุณนัทสร้างต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างขึ้นไปข้างบนก่อนจังหวะนี้ ลงมาแบบ อารามเสียวๆเลย
ก็ดิ่งอยู่ตามทางนั้นอะ
ใช่รอดิ่งแล้วเราค่อยแบบลงมาแล้วแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็ผมไม่รู้ว่า EP เนี่ยมันจะแบบจบที่ไหนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบมันค่อนข้างกว้างนะเพื่อนๆผมปูมาแบบว่ายาวมากครับดูดิก็คือก็จะเป็นการแบบพูดเพลินๆไปนะครับสำหรับด้าน คลิปนี้อ่ะก็ฟังบ่นๆไปดูได้นะ ดูกันว่าจะเป็นจบได้ยังไงนะ
ปั๊บ ชึบ
2,000 years later.
เดินทัวร์นะสวนสนุกของผมนะที่ผมจะสร้างนะครับตรงนี้ก็เป็นของทางด้าน ที่จ่ายบัตรนะเพื่อนๆก็เราก็จะมาตกแต่งตรงนี้กันรอนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นของทางด้านเขาเรียกว่าอะไรล่ะ น้ำตกนะครับเพื่อนๆผมจะทำน้ำตกแล้วตรงเนี้ยแล้วข้างล่างแถบโซนข้างล่างเข้าไปน่ะนะครับตั้งแต่ด้านใต้เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยผมจะทำเป็นระบบอื่นนะครับก็จะเป็นม้าหมุนต่างๆโกคาร์ทหรือว่าล่องแก่งนั้นเพื่อนก็กว่าจะเสร็จเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น EP ที่อะไรก็ไม่รู้นะแต่ EP เนี่ยผมคิดว่าน่าจะนานนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองมาตกแต่งก่อนละกันนะ ทางด้านการตกแต่งห้องอันนี้ ผมก็จะใช้เป็นเครื่องยิงน่ะเพื่อนๆ เครื่องยิงมัน ผมเล่น Minecraft มาแล้วมาเล่นเกมเนี่ยมันดูไงไม่รู้นะเพราะว่าระบบต่างๆเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เลยนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับอย่างเช่น ไหนวะเครื่องยิง ผมหาเครื่องยิงแป๊บนะเพื่อนๆมันเป็นแบบว่า เครื่องยิงสี่รูนะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่า ใครที่เล่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะว่าบล็อกไหนบล็อกไหนให้ใช้ไหนดีนะครับแล้วก็ใช้ไหนทำก็ได้นะเพราะว่าผมเนี่ยพื้นฐานผมไม่ค่อยมีเลยนะเพื่อนๆสำหรับเกมนี้ครับ แต่ก็อยากจะมาเล่นนะเนาะ ลมแบบประมาณนั้นอะ <laughs> ข้างในผมก็จะตกแต่งเป็นแบบว่าสวยๆเลยเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นที่ยิงนะแล้วผมก็จะใส่ของทางด้านเอา ใส่ของทางด้านตั๋วนะตั๋วเนี่ยผมก็จะเป็น64นะครับเพื่อนๆ64นะ 4นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะเป็นตั๋วไปนะจังหวะเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วกด B ปึ๊บ ไม่เป็นกดชิปนะลากมาแล้วเพื่อนเป็นในโทรศัพท์เนี่ยน่าจะมันจะมีปุ่มแยกปะอันนี้ผมไม่มั่นใจอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะเพื่อนๆ จังหวะนี้เราก็น่าจะพอแล้วมั้งผมว่าตั๋วนะเวลากดปุ๊บมันก็จะ เอา ชิบหาย <laughs> ปึ๊บโอเคนะครับมันเป็นการยิงตั๋วประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับที่ผมอยากจะมาใส่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนการจำลองนะแต่ผมจะไปสร้างข้างในให้มันสวยๆก่อนนะครับ ระหว่างที่เราจะไปสร้างรถไฟเหาะต่อนะแต่ผมให้ทางด้าน คุณนัทนะฮะวันชาวดี้ของเราแบบว่าปูพื้นปูอะไรเรียบร้อยก่อนนะจริงๆก็มันมีแบบหนึ่งที่ผมสร้างแล้วนะแต่ผมก็จะมาสร้างใหม่เฉยนะครับอันนี้จะเป็นชั้นวางหนังสือแล้วกันนะครับข้างหลังนะ เป็นแบบว่าที่วางหนังสือนะครับ การตกแต่งนั้นเพื่อนผมไม่รู้ว่า มันมีที่ตกแต่งค่อนข้างเยอะนะผมแบบว่าค่อนข้างหารายละเอียดจากเกมเนี่ย <laughs> ค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเยอะเกินอ่ะเพื่อนๆไม่รู้ผมจะแต่งยังไงดีนะครับ แล้วก็จะเป็นหีบนะเพื่อนๆอันนี้หีบก็ขาดไม่ได้นะหีบมันจะมาตกแต่งให้ค่อนข้างสวยนะครับเพื่อนแล้วก็จะต่อหีบประมาณนี้ ก็ประมาณ นี้นะฮะ มันเป็นเหมือนแบบว่าลมที่แบบใส่หีบอ่ะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นโต๊ะข้างในฮะเป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้ มันมีเก้าอี้ป่ะเกมน่ะ นี่ผมไม่มั่นใจนะเฟอร์นิเจอร์นะครับมันน่าจะมีนะแต่ผมเอาออกมาไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ปลดล็อกนะแต่เรามีเนี้ย ก็โต๊ะไม่มีครับมีแต่เก้าอี้แล้วก็จะเอาเป็นเก้าอี้นั่ง อันนี้ ก็ เป็นเก้าอี้พักนะครับของพนักงาน อย่างนี้สวยมากเลยเพื่อนๆเก้าอี้เนี่ยผมชอบนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านอะไรดี เตียงนอนนะเพื่อนๆเตียงนอนนี่ผมลองมาใส่เฉยนะมันจะสวยปะเป็นที่พักของพนักงานนะครับโอเคประมาณนี้ <laughs> ยุงกัดไปแต่ประตูก็ไม่มีนะ ยุงจะกัดเราไหมยุงจะกัดเราไหมชั้นวางหนังสือตรงนี้อะ ชั้นวางหนังสือเนี่ยผมว่ามันแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็สวยมากเลยนะครับสำหรับทางด้านชั้นวางหนังสือโอ้มันมีเตียงดีๆอยู่ด้วยว่ะ ใช่เขานอนพื้นทำไมวะเนี่ย นี่ฮะเตียงดีๆครับเตียงคู่นะตอนนี้ก็การเกิดการจูบพลุรัวๆนะจังหวะนี้อ้าวฝนตกซะงั้นนะ <laughs> จุดผิดพลุหรือเปล่านะ แล้วจุดปิดพลุหรือเปล่าฝนตกเฉย มันจะวางเตียง
ใช่ ขอโทษ
<laughs>
ไปแล้ว
เราก็จะวางอะไรดีตรงนี้ นี่ชั้นวาง ตกแต่งตกแต่งปุ๊บ เต็ม เป็นเคาน์เตอร์น่ะช่องแรก ปุ๊บ ก็จะวางประตูตรงนี้อีกอันหนึ่ง ปาบ ประตูไม้ ยังสวยทำดีไหมหรือว่ามันเยอะเกิน
ทำได้นะคุณตั้ม อิสระทางความคิดอะเป็นตัวเรา
นี่นะ ใช่
ใช่
อันนี้ปิดอ่ะจะได้ดูลึกลับดี
ผมชอบใช้กระจกเดียวเพราะมันสวยดีอะเพราะกระจกมันยังไงไม่รู้ แต่จะวางยากบล็อกอะ เพิ่มความยุ่งยากให้ตัวเอง 100%
เพิ่มความยุ่งยาก
ปุ๊บปุ๊บ อื้อหือติดยากมาก
2,000 years later.
แป๊บเดียวแหละ
2,000 year
เลยเถอะ
<laughs>
เอ้า ช่อง
หลังจากที่ปลูกกระจกมานานเราก็ได้กระจกสักทีห้องกระจกเราก็จะเพิ่มหิ่งห้อยเพื่อความสวยงาม
ปูบ้า
แบบโอ้โห ยังเหนื่อยเพื่อนๆปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บอ๋อตีหิ่งห้อยตายเหี้ย หิ่งห้อยอ่อนแอเหลือเกินทีเดียวตายเนี่ย ห้องล่างจะเป็นห้องหิ่งห้อยนะ จะใส่ประมาณกี่ตัวดี IP
อืม ไอพี่
นี่ OSD วันชาวดี้โอ้โหอย่างเท่
อืม
ไอโอดีน
ไอโอดีนเป็นทิงเจอร์เหรอคุณตั้ม
ใช่ จีตัวบอกผมไอโอดีน เกลือ
ไอโอดี
6โอ้โหประมาณ2 ชั่วโมงอะ นั่งตัดไปดิ ตัดให้เหลือ20 นาที
เหลือ20 นาที
ใช่ ถ้าตัดดีผมว่ายังไงก็มันก็ยังไงมันก็สนุกอะ อยู่ที่ผมจะตัดแล้วทีเนี้ยคลิปมันน่าจะสนุกอยู่แล้วแต่แบบว่าถ้าตัดที่ผมตัดแล้วทีเนี้ย
เกมเขาดียังไงล่ะคุณตั้ม
ใช่ ต้องอยู่ที่ผมตัดแล้วจังหวะนี้ ยิ่งใช้ Premiere Pro ไม่ค่อยคล่องด้วย ทุกอย่างแบบผมกลับมาใช้ใหม่หมดอะผมตอนแรกผมใช้แล้วว่าเวกัสมั้ง
พรีเมียมโปร ครับอ๋อ
ตอนนี้เวกัส
ตัวนี้เวกัสโปร แล้วก็น่าจะต่อมาก็น่าจะเป็น After Effects ใช่ไหมคุณตั้มเพราะว่า Premiere Pro มันเพิ่งมาใหม่
ใช่ แต่ผมใช้โซนี่ยาวเลย
มาใหม่มัน
ตอนนั้น ยากเหมือนกันนะ Premiere Pro ลูกเล่นมันเยอะดี
คูณมันมีให้ใช้เยอะฮะ
ใช่ครับ โอ้ผมว่าน้ำตกผมสูงเกินไปป่ะเนี่ย
ทำสูงๆก็ดีคุณตั้ม
แล้วผมจะให้แบบว่าเขาแบบเดินผ่านไปข้างในน้ำตกได้อะแล้วก็จะเป็นน้ำบ่อน้ำพุไอ้ตรงนั้นมันเป็นแบบว่าที่ ถ่ายรูปแล้วกันเนาะผมว่า
อืม
แล้วเราก็จะเป็นที่เช่าจงกระโบะ
ชูโบ
น่ะเอ้ยไอตัวนั้นไง
โจโบเลส
ไอตัวอะไรวะ เขาเรียกว่านกอะไรนะ
แล้วก็จบ
ไอ้เหี้ยเราก็จะวิ่งเอาตัวนั้นเอาไปวิ่งข้างล่างส่วนข้างบนเราก็จะเล่นข้างบนเสร็จแล้วเราจะลงมาเล่นข้างล่างต่ออะไรเงี้ยสถานีต่อไปก็จะเป็นของทางด้านอะไรดีคุณนัทผมว่า เป็นการแบบว่าเครื่องไอ้ที่นั่นปะวะไอ้อะไรวะ เดี๋ยวก่อน ไอ้ที่แบบว่าอารมณ์ ขายของอะที่ขายของอะ
อืม
เดินทัวร์โดนแบบช็อปกันดีกว่าผมว่า
ยิ่ง
เป็นศูนย์การค้าเนี่ยให้ขี่โจกระบอกแบบไปนั่งเก้าอี้แล้วก็นั่งชิว
ใช่
ใครจะกินอะไร
ตั้มว่าให้คนในช่องคุณตั้มเสนอมาก็ได้นะว่าจะสร้างเครื่องเล่นอะไรดีอะ
ใช่ผมว่างั้นแหละ วันต่อมาคลิปนี้ยอดวิว300,000
เฮ้ยเอาเรื่อง
ผมเลิกทำทุกเกมเลยนะ <laughs> ยอดวิว300,000ผมเลิกทำทุกเกมเลยนะมาทำเกมนี้เลยนะ ยอมทิ้งทุกอย่าง อาจจะมา support ชิบิจะเติมให้ผม10,000ผมไม่เอาผมจะเอายอดวิว
2,000 years later.
คือคุณพี่ว่างเหรอครับ
ใช่เราสร้างแบบเดิมคุณตั้มแต่เราขยาย
ใช่ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้
ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่จัดเลยนะเราเนี่ย
ใช่ ผมสงสารคนเล่นโทรศัพท์ว่ะล่ะ
อืม
แบบเขาแบบมาทีคือแบบร้องอ่ะ
เออพอแม่บอกมานี่แบบ แต่ผมเชื่อว่าเล่นได้
ให้ผมว่าเล่นได้อะมันก็น่าจะโหลดสักนิดนึง
เพราะเกม ใช่เกมมันโหลดเป็นเฟรมต่อเฟรมนะคุณตั้ม อืม
อือหือ สนุกที่เอ้ยแม่ส่วนน้ำผมทีนี้โคตรของโคตรใหญ่อ่ะเนี่ย
ส่วนน้ำใหม่ใช่อะไรกว่าเดิม
ใช่ข้างล่างผมจะเอาเป็นพิพิธภัณฑ์ในการซื้อของฝากดีกว่า อนุรักษ์
ซื้อของฝาก
มันโอ้โหความคิดที่แบบ ในชีวิตจริงทำไม่ได้ไงไม่มีตังค์ ในเกมก่อนละกันใช่
ไม่มีตังค์
<laughs> สนุกมันแพงมากนะ เราก็อ่านใหม่โอเค น้อยก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว50 นาทีแล้วคุณนัท
อย่างน้อยก็ได้ครึ่งหนึ่ง
ใช่ 57
คุณตั้มบอกว่า50 นาทีมันเป็นครึ่งหนึ่งเลยผมท้อ
<laughs> หวังว่าไอ้พวกขึ้นมามันคงไม่ตกตายมั้งถ้ามันโง่ตกตายก็นั่นแหละ <laughs> ผมจะให้แบบนี้ผมจะให้เปิดให้โหลดด้วยไง
อืม
เราสร้างเสร็จก่อนแต่แบบว่านักแคสเกมอื่นจะไปรีวิวก็ เนี่ยมาจากพิตฮอตใจก็ สร้างชื่อเสียงให้กับเราเขา
เขาไม่มาลนหรอก
ข้างในเป็นที่ซื้อของว่าผมว่าสวยนะเป็นที่ซื้อแบบว่า อะไรเดียวคุณนัทตั้งตอนนั้นเป็นที่ซื้ออะไรดี
อะไรขายบ้างในเกมช่วยดูกัน
นั่นดิ <laughs> ผมก็ว่าอยู่มีอะไรขายบ้างในเกม ข้างล่างเนี่ยผมจะทำเป็นในนั่นต่อไอ ซื้อของข้างในแล้วก็จะเป็นที่ นั่งกิน นั่งกินของแบบว่าเข้ามานั่งแบบพักเลยเนี่ยหลังจากเล่นไอ้นั่นมาเสร็จแล้วเล่นรถไฟเหาะแล้วเราก็ไปต่อ
อืม
ก็ทำที่นั่งดีๆข้างในหรูๆเลยข้างในจะเป็นที่นั่งหรูๆข้างนอกเนี่ยจะเป็นธรรมชาติอือหือ มาดูของนั้นส่วน
ถ้างั้นคุณตั้มเอาไอ้ถั่วไปซื้อไอ้นี่ก็ได้นะซื้อพวกของตกแต่งอ่ะ พวกโต๊ะเก้าอี้อะไร
โอ้ ใช่ใช่ เราจะมาดูของทางรถไฟบ้างฮะเราจะมาลองเล่นกันดูหลังจากที่เราทำสวนน้ำมานาน
เงี้ย เป็นกรรมละ
ผมจะเอารถไฟ
ไม่นะ ผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> จอนไฟฟ้ารถไฟไม่น่าตายอย่างเออเลย อ่ะ ไปแล้ว จริงถ้าใครแบบว่าอยากจะเล่นไอ้นั่นก็เดี๋ยวเราจะต่อรถไฟให้ แต่จริงถ้าเล่นเดี่ยวมันจะได้ประสบการณ์ในการแบบ ปรีปาร์ตมากกว่า ความสัมผัสมัน
ในการขับเองอะ
ใช่ ความสัมผัสมันจะดีกว่าหรือแต่เล่นกับเพื่อนมันก็น่าจะสนุกนะรถไฟมันยาวดี ลงมาข้างล่างก็จะเป็นหิ่งห้อยเอาหิ่งห้อยออกไปได้เฉย เล่นฉลาดนะเนี่ย แล้วก็ม้วนโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมว่าเล่นเดี่ยวดีแล้วเพราะว่าดูจากทางแล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ผมว่ามันคาติดตรงนั้นนิดนึง
นี่เป็นอะไรเนี่ย
ใช่ครับตรงยึกยึกยักยักมันเป็นยึกยึกยักยัก
อ๋อมันเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เว้นใช่ละ
แล้วก็ตัดจบข้างล่างก็ได้เลยนะคุณอาตรงนั้นข้างล่าง
จะจบไหนฮะ
ตัดจบข้างล่างตรงปานนี้ก็ได้การรั้ว
อะไร
บรรยากาศด้วยก็สวย
ตอนที่เราสร้างไงมองไม่เห็นนะ
ใช่แต่ตอนที่เราสร้างเราต้องใช้ ตอนที่เราเล่นแล้วแบบว่าจะได้เห็นแบบว่าสวนสนุกเนี่ยมันเปิด24ชั่วโมงมีโรงแรมด้วย
ใช่เราโรงแรม
2,000 years later.
โอ้โหแค่ทางเข้าไปตรง สวนน้ำก็กว้าง กว้างแล้วอ่ะ เนี่ยสึก
ขวาง
ผมทำไอ้น้ำตกตรงนี้ด้วยอันนึง
ผมเสพติดไอ้บล็อกเนี่ยไม่รู้ทำไมพอใช้แล้วบล็อกไหนก็ใช้บล็อกนั้นยาวอ่ะ เป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย
เสพติดบล็อก
แปลกไหมเสพติดบล็อก
เสพติดบล็อก
แล้วก็ถ้าเป็นคนไทยก็จะมาโยนเหรียญลงเป็นความเชื่อน่ะ
โยนเหรียญ
เพื่อ อย่างชอบเลยโยนเหรียญอ่ะมันจะเป็นแบบว่าที่นั่งพักผมว่า นี่ ที่วิวสายลูกอ้าวหิ่งห้อย โอ้เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ย เราก็ลองจะลองไปน้องอยากเล่นเราลองจะลองเปิดเทปให้เล่นกันหรือว่าเราจะรอเสร็จก่อนดี
ก็ค่อยทำ spoil ก็ได้คุณ
เป็นการแบบว่าให้ติดตามแหละว่าต้องมี EP หน้า
2,000 years later.
ช่างก่อคุณภาพ
ใช่ คุณภาพ
ช่างก่อสร้างเหรอเปล่าช่างก่อปัญหา
<laughs> อย่างสวยอะผมบอกเลยตรงเนี้ย มันเห็นวิวข้างนอกได้ด้วย
เฮ้ยคุณชอบ ให้เรื่อง
แบบชั้นบนที่สภาพมีชั้นบนขึ้นไปเยอะ
นี่มันห้างสรรพสินค้าใน
เอาละครับคุณผู้ชมก็จบประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันสำหรับ EP หน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยเราจะมาต่อกัน EP หน้านะสำหรับผม โยะนะครับแล้วก็วันเชลดี้ขอตัวไปก่อนนะครับคุณนัทบอกลากัน คุณนัท สวัสดีครับ
ครับครับ
โอเค
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันนะผม